ก้องก้องรถเป็นอะไรอ่ะ
รถเสียสตาร์ทไม่ติด
ทำไมไม่ใช้น้ำมันปาล์มตานกนางแอ่นล่ะ เดี๋ยวนี้ใครๆก็ใช้กันนะ เพราะใช้แล้วเครื่องฟิตสตาร์ทติดง่าย
พอใช้แล้ว เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่าย เราจะทำไงกับฟางข้าวนี้ดีวะพิษ
มันก็เหมือนความรัก
ทำไมเหมือนความรักวะ
มีมากมายแต่ไร้ค่า
โอ้วันนี้เผาละ
หยุดนะ
พวกนายเผาไม่ได้นะ
ใช่ ตอนนี้เขารณรงค์ไม่ให้เผานะ มันจะก่อให้เกิดมลพิษ
เราเปลี่ยนจากการเผามาสร้างมูลค่าดีกว่า
มันทำได้ยังไงอ่ะ
ฟางข้าวที่เหลือจากการเก็บเกี่ยวข้าวนั้น คนที่ทำนาหลายคนหลายครัวเรือนนะคะ จะทำการทำลายโดยการเผาทิ้ง แต่ตอนนี้มีการรณรงค์ไม่ให้การเผาทิ้ง เพราะว่าจะก่อให้เกิดมลพิษต่อทางร่างกายและทางสภาพอากาศ โดยที่เราจะมีวิธีการทำกระดาษสาฟางข้าวง่ายๆ หนึ่ง เรานำฟางข้าวมาต้มนะคะ ให้มันพอละเอียดแล้วเรามาใส่เครื่องปั่นนะคะ เมื่อเราใส่เครื่องปั่นปั่นพอละเอียดแล้วเราใส่ไปในอ่างน้ำที่มีน้ำอยู่ครึ่งหนึ่งของอ่าง แล้วเราก็เตรียมตะแกรงนะคะ มาร่อนนะคะ โดยการร่อนนั้นจะกระดาษฟางข้าวจะต้องไม่หนาเกินไปและไม่บางเกินไปจะทำให้กระดาษนั้นขาดได้ แล้วเราก็นำแปรงนะคะนำแปรงที่เราร่อนกระดาษสานะคะ ไปตากแดด เมื่อเราตากแดดแห้งแล้วนะคะ เราก็เอาสีมาพ่น เมื่อเราเอาสีมาพ่นตามสีที่เราต้องการเลย เราก็แกะจากแป้นพิมพ์นั้นค่ะ เมื่อเราแกะออกจากแป้นพิมพ์นั้น เราก็สามารถมาสร้างมูลค่าได้ง่าย ๆนะคะ ผลิตภัณฑ์จากกระดาษสานะคะ มีมากมายเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะเอามาให้ดูกันหยิบย่อยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นว้าวกระดาษสากระดาษสานะคะ หลายๆ คนนิยมทำมาเป็นการ์ดงานแต่งนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการ์ดเชิญบัตรงานต่างๆนะคะ กระดาษสาของเรานะคะ มีประสิทธิภาพด้วยค่ะ และก็มีว้าวกระเป๋าค่ะ เป็นกระเป๋า handmade ง่ายๆนะคะ เป็นของขึ้นห้างด้วยนะคะ และที่สำคัญนะคะ ส่งออกไปยังประเทศญี่ปุ่นด้วยค่ะ
เห็นไหม เราไม่ต้องเผาทิ้งให้เกิดมลพิษเลย เสียทั้งสุขภาพและสิ่งแวดล้อม
เออ หาเข้าใจละ ไป ปิ๊ก ไป